ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นช่วงพระกิ่งอยู่นะครับผม เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผมก็เป็นพระกิ่งจากบรรพบุรุษนะครับตั้งแต่สมัยคุณปู่และคุณพ่อนะครับที่ท่านสะสมไว้นะครับสู่ลูกหลานนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามีพระกิ่ง จากที่ไหนบ้างนะครับ ไม่รู้จะเป็นวัดไหนที่ไหนก็ไม่มีข้อมูลที่จะชัดเจนเท่าไหร่นะครับอาจจะเข้าดูทาง YouTube แล้วก็มาพูดให้ฟังเอานะครับผม เข้าทาง Google แล้วมาฝากให้ พอได้ความรู้บ้างนะครับผม เผื่อยังไงผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า คุณปู่คุณพ่อสะสมไว้ท่านก็ไม่ได้เขียนข้อมูลไว้นะครับผมก็เลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม เพราะว่าท่านเสียชีวิตไปก็ได้ถึงได้ศึกษาว่า พระที่ท่านสะสมไว้มีพระอะไรบ้างนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับที่ไม่มีข้อมูล ที่จะพูดให้ฟังนะครับผม สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระกิ่งนะครับ ในความ คิดรู้สึกของผมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับผม แต่ ทางวัดสุทัศน์นี้ท่านก็สร้างหลายรุ่นนะครับผมหลายพศหลายรุ่นนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น พระสมเด็จพระสังฆราชแพรสร้างหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็สวยงดงามนะครับผม ก็น่าจะเป็นยุค อ่าสองสี่กว่าๆนั่นแหละครับคิดว่านะครับผม อันนี้คือผมสันนิษฐานเองนะครับผมเพราะว่าเข้า Google ไปก็เยอะเลยครับผมที่ท่านสร้างแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสำหรับวัด อ่าสุทัศน์ นะครับผม หรือจะเป็น วัด บวรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าก็ หน้าตาก็คล้ายคลึงกันนะครับผมแต่ละวัดนะครับก็ดู ออกยากนะครับผม แต่คิดว่าคงจะเป็น พระที่ งานพิธีใหญ่อยู่นะครับผมคิดว่านะครับผม เพราะว่าความรายละเอียดทุกๆขั้นตอนในการสร้างของแต่ละองค์นะครับถือรู้สึกว่าจะ ปราณีตมากๆนะครับผม ละเอียดนะครับผมถือว่าสวยงดงามนะครับผม ก็มาฝากให้ได้ชมกันนะครับ เพื่อยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อรำคาญกันนะครับผมก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ผมอาจจะไม่ซูมนะครับอาจจะเอาแค่นี้นะครับ ไม่งั้นก็เอาไม่เอากล้องส่องนะครับผม อันนี้แค่นี้ก็น่าจะ ใช้ได้นะครับผม แต่ก็สวยงดงามครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็น องค์สีดำนะครับผม แต่ก็สวยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็มาดูกันไป เรื่อยๆนะครับผม สวยครับ สวยงดงามนะครับ แต่หรือถ้าผู้ท่านรู้ก็โปรดชี้แนะด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็น ศึกษาพระร่วมกันนะครับผม ถือว่าถ่ายทอดพุทธศาสนาของเรานะครับผม ว่าท่านสร้าง ยุคไหนบ้างนะครับผม แต่สำหรับรุ่นนี้ หรือไม่ทราบนะครับบัวหลังไม่มีนะครับผม จะเป็นว่างนะครับผม ที่จริง ผมเคยเข้าดู Google นะครับ ก็มีวัดบวรนะครับ ที่ท่านสร้างพระกิ่งปรเวศนะครับ แต่ไม่มี บัวด้านหลังนะครับ ก็สร้างแบบแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม ว่าเป็นวัด บวรหรือเปล่านะครับผม หรือเป็นวัดสุทัศน์นะครับ แต่ก็สวยงดงามนะครับผม นี่ครับบัวด้านหลังนี่ไม่มีนะครับผม นี่ก็มี อ่ายังเป็นปริศนานะครับผมที่อันนี้นะครับผม เพราะผมเคยดู Google ไปก็เห็นว่า วัดบวรนี้มีสร้างบัว หลังตรงนี้แล้วก็ไม่มีก็มีนะครับผม ก็เลยไม่มั่นใจนะครับ แต่ในความ คิดของผมนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับผมคิดว่านะครับ แต่ก็ ไม่แน่นะครับผม ผมก็อาจจะ คาดการไปผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับผม ยังไงก็ผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ครับสวยครับ สวยงดงามครับ ดูหน้าตาท่านนะครับ ออกจีนๆไปนิดหนึ่งนะครับอ๋อไม่นิดเลยครับ ก็อาจจะออกจีนๆไปนะครับผม ครับสวยครับ สวยงดงามนะครับผม เม็ดศีรษะท่านก็แต่ละเม็ดนี่ก็ยังคมจิ๊บนะครับ ถึงผ่านการใช้งานอยู่ก็ยังคมจิ๊บนะครับผม แล้วก็มือท่านนะครับ ก็ถือว่า สวยงดงามนะครับผม เท้าท่านนะครับ ก็ยังเป็นนิ้วเป็นนิ้วอยู่นะครับผม สวยครับ เวลาเขย่าเสียงกิ่งนี้จะกังวานนะครับผม คลิปที่ผ่านไปผมทำ อ่า พระกิ่งจปรนะครับ ที่จริงเสียงท่านดังนะครับผม เสียงกิ่งท่านนะครับ ดังกังวานนะครับ แต่ทำตอนที่ผมสั่นทำเป็นคลิปออกไปนะครับ ดูเหมือนเสียงไม่ค่อยออกนะครับ ผมก็เลยงงๆอยู่ครับ หรือว่าท่าน ไม่อยาก ให้ได้ยินเสียงหรือยังไงไม่ทราบนะครับผม หรือว่าขึ้นอยู่กับว่าการที่เราจับหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าเราจับนี้มันก็ เสียงดังนะครับผม ขึ้นอยู่กับ เราจับหรือเปล่านะครับ ไม่ทราบนะครับ เสียงจะดังกังวานนะครับผม นี่นะครับ เสียงดังกังวานนะครับผม สวยครับ สวยงดงามนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ผมก็มีอยู่สององค์นะครับผม ก็มีองค์นี้ด้วยนะครับ จะมีองค์ดำกับองค์ สี ทองเก่านะครับผม นี่ก็ ดังกังวานเหมือนกันนะครับผม นะครับ เวลาเราจับ บางครั้งก็ดังแรงนะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ดัง เท่าที่ควร เพราะว่าเราขึ้นอยู่กับที่เราจับด้วย ผมคิดว่านะครับ นี่นะครับเสียงท่านนะครับ ก็เสียงดังกังวานอยู่ครับผม เสียงไพเราะนะครับผม ในความคิดผมนะครับผม องค์นี้สำหรับองค์นี้ก็สวยครับ แต่เนื้อผ้าจะคนละเนื้อกันอยู่ครับผม องค์นั้นจะองค์ดำนะครับผม นี่ครับสวย สวยงดงามนะครับ นี่ครับสวยครับ ถึงพระผ่านการใช้บ้างก็ยังคมจิ๊บอยู่นะครับผม ถือว่าสวยครับ ดูท่านก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์พูนสุขนะครับผม สำหรับคนที่ครอบครองก็สมบูรณ์พูนสุขไปด้วยนะครับผม ดูหน้าตาท่านก็อิ่มเอิบนะครับ เมตตามหานิยมนะครับผม ก็เสียงดังนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับการจับด้วยนะ ผมคิดว่านะครับ การจับเขย่ากิ่งนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียงดังเสียงขัดบ้างนะครับผม แต่ก็ เสียงดังไพเราะนะครับผม สวยครับ ก็คิดว่าคงราคาก็น่าจะ สูงอยู่ครับผม เพราะว่า ดูแล้วก็หายากนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยครับ ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ พระกิ่งนะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ดูแลสุขภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ